สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามข่าวการสู้รบในเมียนมาทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 3 นะครับ เดือนธันวาคม 2567 สำหรับในรายการข่าวนี้นะครับ ก็จะมาเกาะติดนะครับ หรือว่ามาติดตามนะครับ เกี่ยวกับทางกองทัพว้าแดงนะครับ ที่รุกล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทยนะครับ จะนำข่าวเหล่านี้มารายงานให้ทุกท่านได้ฟัง FC ทุกท่านนะครับ อาจจะมีคำถามว่าว้าแดงนั้นคือใครนะครับ ก็จะเป็นกองทัพสหรัฐว้า หรือที่เรียกกันว่า UWSA นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ที่ปกครองแบบคอมมิวนิสต์นะครับ มีความใกล้ชิดกับรัฐบาลจีนนะครับ โดยว้าเหนือนั้นติดกับจีนนะครับ และว้าใต้นะครับ ได้มีพื้นที่ติดกับไทยนะครับ ว้าแดงนะครับ เป็นแหล่งผลิตยาเสพติดที่ใหญ่ที่สุดในเมียนมานะครับ เป็นผู้ผลิตหลักของยาเสพติดที่ทะลักเข้ามาในประเทศไทย และเป็นกองกำลังกลุ่มติดอาวุธที่แข็งแกร่งอันดับต้นๆ มีกำลังพลพร้อมรบมากถึง 20,000 ถึง 30,000 นายนะครับ หรืออาจจะถึง 50,000 นายด้วยซ้ำนะครับ ว้าแดงนะครับ ต้องการสถาปนาเป็นรัฐว้านะครับ ขึ้นตรงกับรัฐบาลกลางนะครับ ซึ่งไม่ขึ้นกับรัฐบาลประจำรัฐฉานนะครับ มีอำนาจบริหารจัดการของตัวเอง อะไรประมาณนี้นะครับ ว้าแดงนะครับ มีการรุกรานชายแดนไทยได้อย่างไรนะครับ เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมานะครับ ก็มีรายงานข่าวว่าพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมานะครับ บริเวณดอยหนองหลง และดอยหัวม้า อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้น มีความตึงเครียดนะครับ หลังจากทางกองทัพสหรัฐว้าได้เข้ามาตั้งฐานทัพในพื้นที่ชายแดนไทย ทางการไทยนะครับ ได้มีการขอให้ว้าแดงนะครับ ถอนกำลังออกจากพื้นที่ขีดเส้นตายในวันที่ 18 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ ทางโฆษกของกองทัพบกนะครับ ได้มีการออกมายืนยันว่า ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ ยังไม่ตึงเครียดนะครับ ตามที่เป็นข่าว ปัญหานี้ก็มีมานานแล้ว และเพราะยังปักปันเขตแดนไม่เรียบร้อยนะครับ ทั้งสองประเทศต่างก็มีการรักษาผลประโยชน์ของตัวเองนะครับ ส่วนทาง ตล.ตุยภาพ ปีสรัตน์นะครับ ซึ่งเป็นนายกสมาคมภูมิภาคการศึกษาและอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าถึงมาในวันที่ 18 ธันวาคมนะครับ ถ้ายังไม่ยอมถอนกำลัง ทางการไทยจะต้องพิจารณาว่าถ้าจะใช้วิธีทางทหารจะจำกัดวงอย่างไรนะครับ เพื่อไม่ให้การสู้รบบานปลายนะครับ เพราะบางจุดนั้นล้ำเข้ามาในแผนที่ไทยจริงๆ นะครับ ถ้าหากว่าทหารไทยเปิดศึกและมั่นใจในเขตแดนที่เราถือครอง ก็เท่ากับเป็นปฏิบัติการเพื่อไล่กองกำลังทหารต่างชาติที่รุกล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นทาง ตล.ตุยภาพ ปีสรัตน์นะครับ ให้สัมภาษณ์กับสื่อข่าวไทยรัฐนะครับ ทางกองทัพว้าแดงนะครับ ซึ่งที่ลุกล้ำชายแดนไทยเมียนมานะครับ อดีตอนุกรรมการสิทธิ์นะครับ ชี้ว่าต่อให้ไทยนะครับ ต่อให้ทางกองทัพไทยนะครับ เปิดศึกกับว้าแดงและสามารถยึดได้ในพื้นที่เหล่านี้ แต่ทางกองทัพพม่าไม่ยอมแน่ๆ นะครับ อาจจะเกิดสงครามสามฝ่าย ย้ำว่าทางการไทยนะครับ ควรที่จะตัดตอนเส้นทางธุรกิจสีเทาริมชายแดนนะครับ พร้อมขอให้จีนช่วยเจรจาในเรื่องนี้ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าว้าแดงอยู่ตรงพื้นที่แห่งนี้มานานนะครับ จะให้เขาถอนกำลังพลออกจากพื้นที่ทันทีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ขณะที่พื้นที่ของกลุ่มว้าแดงในอาณาเขตเมืองเมียนมาก็ไม่ได้มีอยู่มากนะครับ สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นก็คือการยื่นข้อเสนอแลกเปลี่ยนกับกลุ่มว้าแดงนะครับ เพราะที่ผ่านมานั้นกระบวนการทางการทูตของทหารนะครับ มักจะใช้วิธีนี้ แต่ถึงอย่างไรนะครับ ต่อให้ว้าแดงจะถอยออกจากพื้นที่ แต่ไทยก็ไม่ได้เข้าไปยังพื้นที่นั้นไม่ได้ง่ายๆ นะครับ เพราะว่าเมียนมาไม่ยอมแน่นอน สรุปแล้วต่อให้คุยไปรบไปก็ไม่มีประโยชน์ ว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ทางการไทยก็ต้องพยายามเพื่อไม่ให้ว้าแดงนะครับ มีอิทธิพลเพิ่มมากขึ้น เพราะว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าในพื้นที่ชายแดนนะครับ เป็นแหล่งในการผลิตและขนย้ายยาเสพติด ซึ่งมีผลกระทบโดยตรงต่อไทยนะครับ ดังนั้นการตัดสิทธิ์บริเวณนี้จะช่วยทำให้กระบวนการสีเทาต่างๆ ลดบทบาทลงนะครับ ซึ่งเป็นผลดีต่อประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นนักวิชาการหลายท่านนะครับ ออกมาพูดคุยนะครับ เห็นตรงกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปในวันที่ 18 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ว่าจะเอาอย่างไรต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ